สวัสดีครับ วันนี้เราจะกลับมาทำให้กระจกรถกระบะ Ford Ranger อายุประมาณ ยี่สิบห้า หรือ สามสิบ ปี เป็นกระบะ Ford ชนิด สอง ประตูมีแคป แต่เปิดแคปไม่ได้ เก่าแก่มากแล้วครับ ซึ่งสวิตช์มันช็อตครับ แกะออกก็จะโบประมาณนี้ และนี่คือสภาพของเก่าของเขานะครับ ข้างในก็จะเป็นวงจรอิเล็กทรอนิกส์มันช็อตหมดแล้วใช้ไม่ได้ครับ ผมก็สั่งสวิตช์ห้าขามานะครับ ตอนที่เข้าไปเช็คราคาปัจจุบันนี้อันละ สิบเก้าบาท เก้าสิบหก สตางค์ แต่ตอนที่ผมสั่งมามันอันละ ยี่สิบสอง บาท สองอัน สี่สิบสี่ บาท บวกค่าส่งแล้วก็ยังไม่ถึงร้อย แค่ เจ็ดสิบเก้า บาท ก็มาจากจีนนะครับ ใช้เวลา สิบสอง วัน การต่อก็หลักการง่ายๆเลยนะครับ สวิตช์นี้มีห้าขา ให้ท่านเอาขาบวกหรือไฟแบตเตอรี่ ใส่เข้าไปที่ขาที่สามนะครับ ไฟแบตเตอรี่ก็คือสายสีแดง ส่วนสีดำมันก็จะเป็นสายลบ สายลบให้ใส่ไปที่ขาสองและขาสี่ของสวิตช์ทั้งสองตัว ถ้าเราใช้สวิตช์ตัวเดียวก็ข้างฝากระจกขึ้นครับ แต่ข้างซ้ายจะใช้งานไม่ได้ เพราะไม่ครบวงจร เพราะฉะนั้นเราต้องใส่สวิตช์ทั้งสองอันนะครับ ซึ่งทั้งสองอันเราจะใช้งานเหมือนกันหมด เพียงแต่เราให้แบ่งกระจกเป็นข้างซ้ายหรือข้างฝา เดี๋ยวผมจะมาบอกให้นะครับว่าอันไหนเป็นซ้ายและอันไหนเป็นขวา ไม่ต้องกลัวนะครับ ไม่มีอะไรยุ่งยาก อ่า สายไฟที่ท่านเห็นนี้จะมีอยู่หกเส้นนะครับ สายสุดก็จะมีสีแดง สีเขียว สีดำ สีแดง และสีแดง สีเขียว ให้เราสมมุติสองเส้นซ้ายเป็นกระจกทางฝั่งซ้ายกันแล้วกันนะครับ ส่วนสองเส้นกลางนั่นคือสายสีดำและสีแดง คือขั้วบวกและขั้วลบนั่นเอง ให้เอาเส้นสีแดงและสีเขียวฝั่งซ้าย ใส่เข้าไปที่ขาของสวิตช์ห้าขา โดยใส่ที่ขาหนึ่งและขาห้านะครับ และฝั่งขวาสุดก็ให้เอาขาสีแดงและสีเขียวใส่ไปตรงสวิตช์ขาที่หนึ่งและขาที่ห้า ส่วนตรงกลางดำแดงให้เอาสายสีแดงใส่ไปที่ขาที่สามนะครับ ของสวิตช์ทั้งสองตัว ส่วนสีดำก็ให้พ่วงไปที่ขาสองและขาสี่ของสวิตช์ทั้งสองตัวนะครับ ถ้าท่านทำถูก จะทำให้สวิตช์กลับมาใช้งานได้อีกครับ กระจกของท่านจะขึ้นลงได้อีก โดยที่ลงทุนไม่ถึงร้อยบาท ระวังหน่อยก็แล้วกันนะครับ ถ้าไม่เข้าใจก็ให้ย้อนกลับไปฟังให้ดีๆนะครับ ถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็ส่งแชร์ต่อให้เพื่อนๆด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับผู้ทำด้วยการกดไลค์ครับ ขอบคุณที่กรุณาเข้ามารับชมครับ สวัสดีครับ